สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกหก ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบมาเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงคนวันอาทิตย์มากับแม่นางถือเหรียญทันทีนะคะ แล้วก็มากับ ห้า เหรียญอีก สอง วันแล้วนะ เรื่องของการเงินนะฮะ ต้องระวังเนี่ย การเงินมักใช้ไปกับเรื่องชื่นมื่นหรือเปล่านะ เรื่องชื่นมื่นชื่นใจหลายๆอย่างนะคะ เนาะหมูกระทะเข้างานเลี้ยงเข้างานสังสรรค์เข้าปาร์ตี้เข้า <laughs> หรืองานมงคลเข้านะคะ ใส่ซงใส่ซองหรือจัดงานอะไรก็ว่าไปนะนะคะ จะมีเรื่องใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย มีคนหยิบยืม หรือไม่ก็มีเรื่องต้องเสียสตังค์นะคะนะก็แต่ก็มันอาจจะแลกมาด้วยกับการที่คุณซื้อความสุขหรือซื้อเรื่องของอ่างานมงคลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะคะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเอ่อก็ไม่เป็นไรถ้าเรามีความสุขนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะใช้เบาๆนะคะอ่ะไพ่ทักพิเศษจงมา ไพ่บอกว่า คุณนะบางทีโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดผิดตรงนะคะนะลองคิดดูใหม่ลองหันดูรอบๆให้ดีๆนะบางทีเราโฟกัสอะไรผิดจุดผิดตรงไปนิดนึงนะนะคะ หรือบางคนมีเรื่องที่แบบ คิดในเรื่องที่มันไร้สาระมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะกอบกู้อะไรใดๆได้แล้ว เรื่องดีๆมีรออยู่ไหมคุณไม่ได้ไขว่คว้าหรือหันไปมองเองนะคะ เพราะงั้นต้องพยายามที่จะอ่า พยายามที่จะมองไปรอบๆมองอะไรให้มันกว้างขึ้นนะคะอย่าไปใส่ใจกับสิ่งใดสิ่งเดียวนะที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์สามใบนะคะ วันจันทร์มีคิงดาบนะคะ มีสี่ เสาสี่เสาเทเวศ สี่ไม้เท้าแล้วก็มีแฮงแมนนะคะเขาก็บอกว่า เอ่อ เขาบอกว่า เจ้าชะตาวันนี้คนวันจันทร์เนี่ยพิโรธง่ายมากนะคะก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ การพูดการจาเชื่อเฉือนหัวใจคนอื่นทำให้เกิดศัตรูไม่รู้ตัวนะคะหรือทำให้บริวารเสียอกเสียใจนะเสียอกเสียใจไม่เสียไม่ใช่เสียอกเสียใจ <laughs> พูดผิดนะเออนะคะ หรือไม่เขาก็บอกว่าวันนี้คุณนะ bit crazy นะคะคือว่าบ้าบอคอแตกง่ายๆอ่ะนะแต่จริงๆคุณไม่มีอะไรนะคุณเป็นคนที่แบบว่า จิตใจบางทีใจรักแต่ปากแรงนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเองไว้บ้าง control นะ balance ให้มันดีๆให้มันเป็นผู้เป็นคนนะนะเพราะว่า look คุณดูดุดันแล้วก็ อ่าคนไม่กล้าเข้าใกล้นะคะนะเออ แล้วก็มีเรื่องดีๆด้วยนะไม่ใช่ว่าเอ่อแต่ตัวตนคุณในวันนี้เป็นอย่างนี้นะคะนะเรื่องดีก็คือการงานมีความมั่นคงดีนะบ้านช่องห้องหอทุกอย่างดี perfect นะคะนะอ่าแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของสมาชิกเจ็บป่วยหรือว่ามีเรื่องของอ่าตัวสุขภาพนะคะต้องระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะเอ็นข้อกระดูกศีรษะนะคะต้องระวังนะคะอังคนก็เปิดเปิดเปิด <laughs> ปวดเมื่อยเนื้อตัวเออนะคะวันนี้เหนื่อยหน่อยคุณคะนะมี Chariot หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะบางคนเกี่ยวข้องยวดยานพาหนะไปดาวรถไปออกรถใหม่อะไรก็ว่าไปนะนะคะต่อไปคนวันอังคารสามใบนะคะ อังคารมี Temperance นะคะ มีอัศวินถ้วยนะคะ มีสิบไม้เท้านะเขาบอกว่าวันนี้นะคนวันอังคารนะได้กลับมาพบเจอกับบางอย่างที่เคยเจอมาแล้วเหตุการณ์บางอย่างเคยเกิดขึ้นแล้วกลับมาเกิดขึ้นซ้ำคนบางคนจะกลับมาหานะคะหรือได้พบเจอกันโดยบังเอิญนะคะนะบางคนมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะบางคนมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายนะคะนะซึ่งหลังจากสิ่งนี้เกิดขึ้นมันก็จะได้พลังที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้พลังงานที่ดีวันนี้จัดห้องใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่นะเปลี่ยนมุมนะคะดีแน่นอนนะคะนะแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องของโชคลาภข่าวดีหรือได้พบคนหล่อสวยถูกใจนะคะงานหนักเหนื่อยนิดนึงแต่คุณทำได้ดีสำเร็จดีหรือบริวารขยันขันแข็งดีวันนี้นะคะเห็นผลอยากจะให้โบนัสเลยเออนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยอ่าระวังขี้หงุดหงิดระวังปวดท้องปวดไส้นะคะกับอารมณ์มันหงุดหงิดง่ายหรือความความ เป้าหมายมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดแผนผิดแผนบ้างอะไรบ้างนะคะต่อไปคนวันพุธนะ พุธสามใบนะคะ พุธมี หกดาบนะคะ King of Wands นะคะ และ King of Swords นะคะนะ สอง King ผู้ยิ่งใหญ่นะคะเออ <laughs> นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่มันร้ายๆนะคะมันจะกลับกลายเป็นเรื่องดีนะคะต่อไปนี้นะคะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันเป็นไปแบบช้าๆเข้าใจไหมเออนะคะเหมือนน้ำเดือด ยกลงจากเตามันก็จะค่อยๆมันก็จะหยุดเดือดก่อนใช่ไหมคะแล้วมันแต่มันยังร้อนอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะค่อยๆเย็นลงแบบนั้นเลยไปช้าๆแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนะคะหรืออีกในหนึ่งวันนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะนะทีนี้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็มีเรื่องของความทรงๆอ่ะสภาพมันแบบทรงๆนะการงานถามดีไหมดีแต่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าไม่ดีนะนะคะเพราะฉะนั้นหลีกได้หลีกหลบได้หลบหรือว่าเราก็ดูสิตัวเรามีแค่ไม้เท้าเขามีดาบอย่าไปต่อกรนะคะนะแล้วเขาก็แบบว่าใจร้อนหุนหันพลันแล่นแล้วก็พร้อมที่จะลงดาบใครได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นก็อย่าเข้าไปยั่วยุนะคะนะหลีกได้หลีกหลบได้หลบเลยนะคะนะผู้บัญชาผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราทุกประเภททุกไทป์นะการเดินทางไปเจอคนมีอำนาจมากกว่ากลางทางก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเนาะเออนะคะหลีกได้หลีกหลบได้หลบดีเตือนนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ อ่าไพ่บอกว่าเหนื่อยนักก็พักบ้างระวังสุขภาพด้วยนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะ พฤหัสสามใบ พฤหัสมี หนึ่งไม้เท้านะคะ แปดถ้วยนะคะนะ และก็ แปดไม้เท้าอีกนะการงานโดดเด่นคุณขาคุณอาจจะได้ รับโอกาสดีๆหรือโปรเจกต์งานดีๆนะฮะมีความมั่นคงดีๆมีโอกาสหรือข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะนะบางคนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงงานนะคะโยกย้ายนะคะหรือว่าเดินทางไปเพื่อไปทำกิจการงานใหม่หรือว่าต้องไปรับภาระแทนใครนะคะแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีมากเลยคุณนะคะไปเถอะคุณไม่อยากไปหรอกนะจิตใจคุณแบบเหมือนแบบจำเป็นต้องไปก็ไปให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ไปแล้วมันดีมันพุ่งนะคะนะมันได้อ่าทดสอบศักยภาพของคุณคุณโชว์ให้เต็มที่เลยนะคะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษค่ะคุณขา นะเออนะคะนะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ อุดมสมบูรณ์นะคะมีความเป็นผู้นำนะมีความคิดที่เป็น อ่าของตัวเองเป็นเอกเทศดีนะคะนะทำอะไรเกี่ยวกับข้องกับแม่และเด็กนะคะพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะต่างๆดีนะคะเลือกสวนไร่นาดีหมดนะคะนะเออแล้วก็ อ่าอะไรได้อีกอ่ะเออนะคะอาจพบว่ามีการตั้งครรภ์กับตัวเองถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีนะคะคุณผู้ชายก็ภรรยาตั้งครรภ์นะคะนะก็ได้เป็นกันนะคะตามนั้นเลยนะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบนะคะศุกร์มีแปดเหรียญนะคะ หนึ่งดาบนะคะ และก็หนึ่งถ้วยสวยมากไพ่สวยมากนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์วันนี้นะ หาเงินเก่งนะคะสองมือน้อยๆสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีวันนี้นะคะคุณจะกำชัยในทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะแล้วก็มีชัยชนะนะคะจะได้รับโชคลาภข่าวดีนะนะคะทุกอย่างดีดีๆหมดเลยนะคะเออขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะวันศุกร์ ไพ่ดีไม่ต้องพูดเยอะเนาะเออเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะมีคนคอย support คนคอยห่วงใยความช่วยเหลืออยู่นะคะนะเขา treat คุณดีคุณก็อย่าลืม treat เขาดีติดต่อเขาบ้างเขาอาจคิดถึงอยู่นะคะถ้าจะให้มองกันแบบนี้ฉันก็นึกถึงคุณแม่นะคะคุณภรรยาเออประมาณนี้ได้หมดพี่สาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะจำเป็นต้องเป็นผู้หญิงไหมไม่จำเป็นนะคะแต่ว่า เขาใส่กระโปรงฉันก็ว่าคุณเป็นผู้หญิงไว้ก่อน <laughs> ฉันก็แบบว่ามินนิ่งก็เป็นผู้หญิงไว้ก่อนแต่มันสามารถที่จะเป็นได้ทุกเพศนะคะจริงๆแล้วนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษเอาทักทักไปแล้วต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์บ้างสามใบ เสาร์มี Lover นะคะ มี High Priestess นะคะ และมี แปดถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์ในวันนี้เจ้าชะตานะทำอะไรเกี่ยวข้องกับ การทำเป็นคู่ๆนะคะนะบางคนก็มีเรื่องของการเริ่มต้นกิจการงานใหม่นะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะบางคนได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญานะคะบางคนหุ้นกับเพื่อนนะคะเปิดร้านเสริมสวยนะคะร้าน gift shop นะคะนะร้าน paint เล็บร้านทำอะไรที่มันเกี่ยวความสวยความงามนะเสื้อผ้าบูติกได้หมดเลยนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นด้วยนะคะตามนั้นนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าบางคนนะตัวเองหุ้นกับคนรักหรือเปล่านะนะคะหุ้นกับคู่รักก็ได้นะคะบางคนวันนี้นะคู่รักพากันไป เขาเรียกว่าอะไรพากันไป แต่งตัวนะเพื่อที่จะถ่ายภาพ wedding สตู wedding ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเออพูดผิดถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะคะหรือว่าเตรียมตัวที่จะแต่งงานกันแล้วนะคะเออไปดูโรงแรมไปดูชุดไปดูอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเตรียมตัวที่จะแต่งงานกันแล้วหรือว่าเตรียมงานแต่งนะคะนะหรือว่าเข้าพิธีแต่งงานวันนี้เลยก็เป็นได้นะคะนะซึ่งดีไหมดีหมดแหละค่ะชื่นมื่นชื่นใจนะคะตามนั้น จบแล้วเนาะเจ็ดวันเกิดนะคะแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของคู่รักล่ะคนโสดมองได้อะไรมองได้ว่าคุณอาจจะมีการร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่าเริ่มกิจการงานใหม่นะซึ่งมันดีไหมดีค่ะดีในระยะยาวเลยทีเดียวงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะฮะนะงานที่เกี่ยวกับพวกอ่า อ่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับ งานกลางคืน นะงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามงานกลางคืนงานที่เกี่ยวกับงานบริการได้ไหมได้นะคะงานที่เกี่ยวกับ อ่าอะไรได้อีกอ่ะ นะ งานที่เกี่ยวกับการมูเตลูได้นะคะมีไหมงานที่เกี่ยวกับมูเตลูนะขายพวงมาลัย <laughs> ขายพวงมาลัยเกี่ยวกับมูเตลูเกี้ยวนะเออนะคะนะก็อาจจะมีการร่วมทุนร่วมหุ้นเกิดขึ้นและงานนี้มันก็จะแบบดีด้วยค่ะก็คือทำไปได้อีกนานเลยนะคะตามนั้นนะฮะอ่ะจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ